กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนะฮะของขวัญพี่ลมหลินนั่นเองนะฮะคิดสูตรกันสองคนแม่ลูกนะฮะ
ครับ
สำหรับผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักนะฮะสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นโซโซโนธรรมดาเนี่ยซึ่งมีสารสกัดเด็ดๆนั่นก็คือชาเขียวสาหร่ายสีน้ำตาลและก็ L-Carnitine วันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใส่ตัวหลักๆตัวตัวจี๊ดเลยนะฮะ
อืม
ตัวที่เขาบอกว่าทานแล้วยังไงก็รูปร่างดี
ครับ
ทวงหุ่นสวยนะฮะ
อย่างนั้น
ทวงสุขภาพดีเขาใส่ซินไบโอติกนะฮะซึ่งเป็นจุลินทรีย์นะซึ่งมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะฮะช่วยชำระล้างลำไส้นะฮะหลายคนลดน้ำหนักเนี่ยแต่ยังมีหน้าท้องอยู่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันยังไปค้างคาอยู่ในลำไส้
อืม อืม อืม
แล้วเราก็ต้องไปทำการดีท็อกมันให้ออกมาให้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะฮะเอาง่ายๆอันนี้เขาไม่ใช่พรีเซนเตอร์ดาราเพราะตัวพี่ขวัญเองกับลูกเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตดารา
อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ลูกเขาเนี่ย มีปัญหาหนักร้อยโลอายุน้อยร้อยโลเป็นใหญ่เป็นโตได้สองอย่างไม่เบาหวานก็ความดัน
อืม ครับ ครับ อย่างนั้น
แต่ณวันนี้เนี่ยเหลือหกสิบกิโลหกสิบกิโลเนี่ยคือจริงๆแล้วไม่ถึงนะคะเพราะมันชั่งกันดูนะเหลือห้าสิบแปดนะคะ
อืม ครับ
ตัวพี่ขวัญเนี่ยมีไขมันพอกตับหมอบอกลดความอ้วนด่วน
อืม
คิดสูตรกันไปคิดสูตรกันมาได้เป็นตัวโซโซโนพลัสนะคุณผู้ชมวันนี้นะฮะวันนี้สินค้าดีคุณภาพเกรดพรีเมียม
ครับ
มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ่ะโปรโมชั่นพิเศษกับ โซโซโน พลัส นะฮะ แน่นอนว่าชุดนี้เป็นบล็อก burn คูณสองเลยนะฮะ หนึ่งกล่องเนี่ยมี สามสิบ แคปซูลนะฮะ โซโซโน หนึ่งกล่องเนี่ย ปกติราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ วันนี้เหลือราคาพิเศษเพียงแค่หนึ่งกล่องเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ
อืม
หรือว่าใครอยากจะได้เป็นเซตทวงหุ่นสวยเป็นคอร์สไปเลยดูแลไปเลยซื้อโซโซโนพลัส สาม กล่องนะฮะ เราแถมฟรี หนึ่ง กล่องซื้อ สาม แถม หนึ่ง ราคาเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ และต้องบอกแบบนี้ว่าพี่ขวัญเอง น้องต่อเองมีการค้นพบวิธีลดแบบควบคู่การปรับอาหารด้วย อยากจะได้เคล็ดลับ
เออ
อยากจะได้ทริคดีๆ สามารถติดต่อไปที่ ไลน์ แอดได้เลยที่ขึ้นด้านล่างนี้ โซโซโน ไทยแลนด์ นั่นเองครับเรื่องของราคงราคาเรื่องของข้อมูลรายละเอียดต่างๆ
ฮะ
ก็ ไลน์ แอดที่นี่ที่เดียวไปสแกน คิว อาร์ Code และคุยกันได้โดยตรงเลยนะครับกับโซโซโนพลัสครับ
ไลน์แอดนะคุณ คุณไลน์แอดไปง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมนะสินค้าตัวนี้มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายเป็นสินค้าคุณภาพนะฮะ
ใช่ครับ
เจ้าอื่นเขาใส่กันพี่เต๋าขายของในเคเบิลมาเกือบยี่สิบปีเนี่ยเขาใส่กันแค่สามตัวห้าตัวแต่พี่ขวัญใส่พรีเมียมไปถึงเกือบสิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ด
อืม
สิบไม่ใช่สิบเจ็ดสิเกือบยี่สิบตัว
อืม
เกือบยี่สิบตัวเพราะฉะนั้นราคากับคุณภาพมันต้อง
ครับ
balance กันฮะ
อ่า
อ่ะมากันต่อสำหรับข่าวบันเทิงครับ
เราไปดูนะครับนี่เลยนะฮะทนายเจมส์เพราะว่าเบรกนี้เราจะให้ยกให้ทนายเจมส์เป็นพระเอกไปเลยแล้วกันนะฮะ
ทนายแจมเคยเจอค่ะ
รู้จักใช่ไหมคุณแม่ อ่าทนายเจมส์อัปเดตคดีเจนนี่กับเก้าเกริกพลนะฮะกรณีเพลงไงแม่โอ้โหค้างคามานานนะยังไม่จบอีกหรอนะฮะ
ค่ะ ได้หมดถ้าสดชื่น
บอกว่ากรกฎาคมนี้ชี้ชะตาแน่นอนกับเรื่องนี้นะฮะทางด้านของทนายเจมส์นะครับนิติธรแก้วโตเองเนี่ยเผยความคืบหน้าคดีของนักร้องลูกทุ่งหนุ่มเก้าเกริกพลที่ฟ้องร้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ ก็มีการบอกว่าตอนนี้ได้มีการไต่สวนมูลฟ้องจบไปแล้วสองฝั่ง
วาย
เหลือการนะฮะไต่สวนพยานอีกหนึ่งปากนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายและหลังจากนี้นะฮะก็จะทราบเลยว่าศาลจะประทับรับฟ้องหรือไม่
คือศาลยังไม่รับนะคะตอนนี้
อืม
มันต้องไต่สวนมูลฟ้องก่อน
ครับ
อืม
หากประทับรับฟ้องเนี่ยนะครับก็ต้องมีการประกันตัว มีการประกันตัวนัดสุดท้ายที่จะถึงในเดือนกรกฎาคมจึงจะเรียกได้ว่าเป็นนัดสำคัญ
ค่ะ
และจะเป็นเดือนแห่งการชี้ชะตาแล้วกันนะฮะว่าเรื่องนี้มันจะจบอย่างไร
ค่ะ
ถ้าถามว่างานนี้เองเนี่ยสองฝั่งจะเขาเรียกว่าใช้คำว่าจูบปากได้ไหมนะจะมือมาคืนดีกันใช่ไหมแม่ถ้าเป็นภาษาจริงอ่ะ
คือจริงๆแล้วมันคุยกันได้คดีพวกนี้คุยกันได้ค่ะนะคะคือต่างคนต้องต่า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 งคนก็ต่าง
เออ ครับ
ต่างลดทิฐิขึ้นมาแล้วก็มาไกล่เกลี่ยกันแล้วพูดคุยกันมันก็จบด้วยอย่างสบายๆ
อืม อืม
นึกถึงนึกถึงสิ่งดีๆที่เคยมีให้กัน
อืม
นึกถึงตอนไปร่วมงานถ่าย เอ็ม วี ได้หมดถ้าสดชื่นใช่ไหม
ใช่
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวอันนี้เลิกกินทั้งอำเภอเพราะว่ามีเธออีกหลายคนนะคะ
ครับเพื่อเธอคนเดียวนะ <laughs> โอ้เพลงใหม่เหรอ
อืม อะไร
ซิงเกิลใหม่นะฮะ
เนี่ย ไอ เอ็ม วี เนี่ยผู้ชายก็ไปคนละทิศคนละทางหมดแล้วเนาะ
อ่า
เนเงินก็เลิกไปละ
ครับ
อ่าน้องนั่นก็ฟ้องร้องกันไป
ครับ
มันไม่มีความสุขหรอกค่ะนะคะการฟ้องร้องกันขึ้นโรงขึ้นศาล
เออ ครับ
มันมันต้องมานั่งลุ้นอีกว่าศาลจะประทับรับฟ้องหรือเปล่า
เออ
อ่าแล้วก็ถ้าศาลไม่ประทับรับฟ้องมันก็จะกลายเป็นฟ้องเท็จ
อืม
นะคะมันจะกลายเป็นฟ้องเท็จนะคะ
ครับ
และถ้าเกิดศาลประทับรับฟ้องไอ้ฝ่ายที่เป็นจำเลยก็ต้องไปประกันตัว
อืม
ก็ใช้เงินอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เต๋ามองว่าเด็กทั้งสองคนสามารถคุยกันได้
อืม
คุยกันได้นะคะแล้วก็ทนายเจมส์น้ำเราชื่ออะไรนิติพลปะ
นิติธรแก้วโต
นิติธรโอ้นิติพลมันไปทำหน้าเนาะ
อ่าครับ
นิติธรแก้วโตเนี่ย
ครับ
เขาเป็นสายทนายที่ไม่ได้ต้องการที่อยากจะฟ้องกัน
ครับ
เขาเป็นสายทนายที่อยากจะให้ไกล่เกลี่ยพูดคุยแล้วก็คิดบวกแล้วก็
คิดบวกอ่า
รอมชอมกันการรอมชอมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะลูกนะคะการขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ทำให้เรามีความสุข
ครับ อืม ครับ
การขึ้นโรงขึ้นศาลทำให้เราเสียเวลา
อืม
การขึ้นโรงขึ้นศาลทำให้เราเครียด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยพูดความจริงเข้าใจค่ะแต่ว่ามันมันเป็นคดีเรื่องของผลประโยชน์พี่เข้าใจนะคะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่งอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ชี้มายังไม่ได้มีข้อมูลมาที่
มันมีมันมีสิมันต้องไปฟ้องแพ่งหรือฟ้องอาญา
ใช่แต่ว่าทนายเจมส์ไม่ได้ให้สัมภาษณ์มาไง
มันมีมันมีอยู่แล้วคนจะไปฟ้อง
คุณแม่เออ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันจะเป็นแบบไหนแม่
ฟ้องละเมิดป่ะเนาะน่าจะเป็นอาญามั้งเพราะมีการประกันตัวน่าจะเป็นอาญาแหละเพราะแพ่งแพ่งไม่ติดคุกอยู่แล้วนี่
ใช่เพราะมันเป็นละเมิดลิขสิทธิ์ อืม ครับ อืม
ก็ถ้าเกิดจำผิดต้องขออภัยนะลูกนะ
ครับ
ก็ก็น่าจะเป็นอาญานะคะแต่ว่าพี่เต๋าว่ามันมันเป็นเรื่องที่คุยกันได้ค่ะลูกคุยกันได้เชื่อพี่เต๋านะคะ
อืม อืม ครับ
ต่อให้ศาลรับก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะนะคะศาลรับหมายความว่าเขาก็มองว่าอ่ะมันมีมูล
อืม
เพราะท่านก็ประทับรับฟ้องแต่ถ้าเกิดสู้กันไปสู้กันมาแล้วถ้าเกิดเราแพ้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เหนื่อยอีกแล้วเวลาสู้เนี่ยบางคนก็ไม่ยอมแพ้นะคะทิฐิเยอะ
อืม
บางคนสู้ศาลชั้นต้นเสร็จศาลอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาต่อ
อืม ครับ อืม
มันเหนื่อยแต่เดี๋ยวนี้ขั้นตอนการสู้ในสามศาลเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ไม่นานเหมือนสมัยก่อน
ครับ
เดี๋ยวนี้เร็ว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแต่ว่าต้องรอนิดนึงเพราะว่าศาลตอนนี้มีนโยบายว่าไม่ให้ไม่ให้คนมาที่ศาลเยอะเพราะว่า
เออ
มันมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า
อืม
มันศาลศาลแล้วก็พนักงานในศาลแล้วก็หลายๆคนเขากลัวโรคนี้กันไงเขากลัวจะติดเชื้อกันไง
ครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคนไปเยอะ
ใช่เขาเวลาไปเข้าไปในห้องหนึ่งสามสี่คดีอ่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าคดีเราคดีเดียวนะคะ
อืม อืม
สามสี่คดีนะคะนั่งพิจารณากันนะก็ต้องตามคิวนะคะ
อืม ครับ
อ่ะอีกคดีหนึ่ง
คดีนี้นะ นอกจากเรื่องของทิศทางก่อนในมุมมองของทนายเจมส์แล้วเนี่ยนะฮะทนายเจมส์ก็บอกว่าเอาเรื่องของทิศทางของน้องเก้าก่อนนะแม่ขอเสริมนิดหนึ่งแล้วกันว่าทิศทางของน้องเก้าเนี่ยถามว่ามีสิทธิ์จะชนะไหมเนี่ย
ค่ะ ฮ่าฮ่า
ก็ทนายเจมส์ก็บอกว่าในส่วนของพยานหลักฐานก็คือชัดเจนนะ
ตอบไม่ได้หรอก ตอบไม่ได้ค่ะทนายไปตอบแทนลูกความไม่ได้หรอกค่ะ
เออ ก็ต้องมาดูว่าจะเห็นต่างหรือเรื่องของความยินยอมไง เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ของ
ต้องให้ต้องให้คนที่ต้องให้คนที่ไม่ใช่เป็นคนดูคดีน่ะดูตอบแทน
เออ
ตัวทนายทุกคนก็ต้องมองมองว่ามั่นใจหมดค่ะ
เออ
ไม่มีใครบอกอ๋อผมไม่มั่นใจครับทุกคนก็ต้องบอกว่ามั่นใจหมด
อืม อืม
ทางเจนนี่เขาก็ต้องบอกเขาก็มั่นใจ
ว่าเขาถูก
ทางก้าวเขาก็ว่าเขาก็มั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็มั่นใจ
เออ ครับ
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูกันก่อนไหมว่าศาลจะประทับรับฟ้องหรือเปล่า
อืม
นะคะดูก่อนค่ะเผลอๆศาลจะจะให้บอกว่าไปไกล่เกลี่ยดีกว่าไหมหรือไกล่เกลี่ยกันแล้วไม่ได้เรื่องแล้วก็ถึงฟ้องกัน
ครับ เออมัน ครับ
แล้วเขาก็ให้ไกล่เกลี่ยอยู่ดีนั่นแหละ
เอาง่ายตอนนี้ต้องให้ศาลประทับรับฟ้องก่อนถูกไหม
คือตอนนี้ศาลยังไม่รับ
ใช่
ศาลแค่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสืบอะไรว่าเรียกว่าแล้วอะไรวะอ่านเมื่อกี้ว่าต้นๆอะไรพยานนะสืบ
เอ่อสืบพยานแล้วก็มีเหมือนว่ามีหลายปากไงทำไมล่ะ
ไม่ใช่สืบพยานไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกอีกแบบหนึ่งฉันก็ไม่ได้ขึ้นนานแล้ว
อะไรล่ะ อะไรล่ะ
ไม่อย่าทึ่งสิกำลังอ่านอยู่
เอา เอาเหรอ
นี่เขาเรียกว่าไต่สวนมูลฟ้อง
เอออ่ะ
ไต่สวนมูลฟ้องสืบพยานเลยเหรอ
อ่ะ
ไต่สวนมูลฟ้องก่อนว่าคดีมีมูลหรือเปล่าเออ
เออ ครับ
นั่นแหละค่ะโอ้ไม่เคยขึ้นศาลเหรอ
เออ ไม่เคยขึ้นนะสิ
ขึ้นบ้างเถอะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นความรู
เออ้อ๋อนี่ต้องบางทีเนี่ยเราอยากจะพูดมันติดอยู่ที่ปากแต่เราใช้คำพูดผิดไง
ไม่ได้
ก็ ก็ไม่เคยขึ้นไง
ไม่ไม่เกี่ยวไปขึ้นสักสิบคดีเออ
เออ ก็ไม่ อ๋อเหรอ เอาคดีแล้วคดีอะไรดี
แต่งหญิงในที่สาธารณะ
โอ้ยอย่างนี้โดนจับเหรอ
โดนจับ
อ่ะทำไมโดนจับอ่ะ
เพราะว่าเราเป็นผู้ชาย
อ่า แล้วคนอื่นเขาเห็นเขาก็แต่งกัน
ไม่ได้ไม่มีใครก็แต่งกันในออฟฟิศนี่ไม่มีใครแต่งหญิง
ทำ เออเหรอ
ไม่มีใครกูก็ไม่แต่งนะ
เออเหรอ
เออนั่นแหละค่ะก็นั่นแหละค่ะมันก็ต้อง
ครับ
คุยกันได้ค่ะ
อืม
คุยกันได้พี่เต๋าคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดคือคุยกันค่ะ
อืม
เหนื่อยลูกแม่บอกเลยแม่ขึ้นมาก่อนแม่บอกเลยว่าเครียดไม่มีความสุขด้วยนะคะหาที่จะลดยากด้วยค่ะที่สำคัญ ไปแต่เช้า
ไปแต่เช้าก็ยังหาไม่ได้
อ่าใช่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 ค่ะ
เหลือจะต้องไปแย่งกันแต่ถ้าหลังแปดโมงครึ่งไปแล้ว
ไม่ใช่ค่ะศาลเขานัดสองรอบ
เหรอ
รอบเช้า
อ่า
น่าจะเก้าโมงจนถึง เก้าโมงจนถึงเที่ยงมั้งถ้าจำผิดขออภัยนะคะ
อ่า ครับ
อ่ารอบบ่ายก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งจนถึงประมาณนั่นแหละช่วงเย็นเลยศาลท่านทำงานหนักนะทำงานจนถึงบางบางบางคดีห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งหกโมงศาลท่านนั่งพิจารณากัน
อืม อืม ก็ยังไม่จบกันเลย
ยังไม่จบเลย
อืมนะฮะ
นะคะอ่ะมาอีกคดีหนึ่งค่ะ
คดีนี้ก็ยังอยู่กับทนายเจมส์ไหนๆก็เจอแล้ว
ค่ะ เป็นทนายชื่อดังทนายดารา
<laughs> ถามเลย คือแบบว่าไหนๆก็เจอกันแล้วก็ถามมาเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ามีหลายคดีที่เขาเองก็ได้มีการทำเหมือนกันกับศิลปินชื่อดังนะฮะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นของเจนนี่กับเก้าเกริกพลไปแล้วอันนี้ทนายเจมส์อัปเดตคดีพอร์ช ศรัณย์ฟ้องดาวพิมพ์ทองครับฝ่ายหญิงเลื่อนพบ้ตำรวจนะฮะทนายเจมส์ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะฮะอัปเดตกรณีหนุ่มพอร์ชเนี่ยเข้าติดตามคดีที่เคยแจ้งความเนี่ยเอาผิดกับอดีตแฟนสาวดาวพิมพ์ทอง้
โอ ย โอ
ข้อหาทำร้ายร่างกายนะฮะโดยคดีนี้มีหมายเรียกจากตำรวจให้ดาวพิมพ์ทองเนี่ยเข้าปากคำวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมแต่ว่าดาราสาวไม่ไป
ย ใจเย็น เออ เดี๋ยวนะเขาเขาเขาเรียกไปกี่รอบแล้วล่ะมันต้องสองรอบสิ
ก็นี่ไงเลื่อนก็มีอยู่สองอ่าเมื่อก็มีอยู่สองอย่างคือเลื่อนไปตามกำหนดที่ผู้ต้องหาขอ
เออ
ในกรณีแบบนี้ตำรวจก็จะมาดูว่ามีคดีหรือเปล่า
เออ
ก็จะออกหมายเรียกครั้งที่สองทายว่ามีแค่ครั้งแรกก่อนครั้งที่สองไม่มีนะฮะแต่ถ้าครั้งที่สองไม่มาอีกนะขอเลื่อนอีกก็ต้องออกหมายจับแล้ว
เออ เออ เขาออกหมายจับ ไม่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 เขาต้องดูเหตุด้วยค่ะ
เออ
คราวนี้คนเขาไม่อยากจะให้ไปกองที่โรงพักเพราะมันเป็นโควิดกันเยอะ
ครับ
คนมันเป็นโควิดกันเขาไม่อยากให้ไปกองกันที่โรงพัก
อืม
ทั้งศาลทั้งโรงพักเพราะว่าเขากลัวเรื่องของโควิด สิบเก้า กันเขาป้องกันกันเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักหนึ่งมาติดโควิดกันสนั่นโรงพักก็ต้อง
อือฮึ
มันก็ลำบากไงคนที่เหลือก็ต้องทำงานหนักไงเขาไม่ให้ไปกองกันที่ตรงนั้นหมดเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการทำร้ายร่างกายถามพี่เต๋าน่ะพี่ว่าน้องน้องพอต้องใจเย็นๆนะลูกนะคะคดีนี้ก็คุยกันได้ค่ะ
อืม อืม
นึกถึงตอนรักกันสิคะนึกถึงตอนซื้อของให้เขานึกถึงตอนกอดเขาหอมเขา
อืม
แล้วก็เนี่ยนึกถึงตอนถ่ายรูปด้วยกันรักกันเขาดีกับเราเราดีกับเขาวันหนึ่งทะเลาะกันมันก็มีทุกปัญหาละค่ะครอบความความรักถ้าเราไปเที่ยวแจ้งความอย่างเงี้ยแล้วเราโกรธแค้นขึ้นมา
อืม
แล้วก็ไม่ยอมไม่ยอมนู่นนี่นั่นน่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำร้ายคนที่เราเคยรักไง
ครับ
พี่ว่าคดีอย่างเงี้ย มันคุยง่ายกับก้าวกับ
เจนนี่
ก้าวกับเจนนี่อีกนะเพราะว่าทั้งสองคนเคยเป็นคนที่เขารักกัน
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นน้องพอต้องใจเย็นๆจริงๆทนายเจมส์เขาก็น่าจะน่าจะเคลียร์ให้ได้เนาะ
ไม่แต่ว่าในส่วนของไอ้ไอ้ลูกที่ไปฟ้องอ่าไปแจ้งความเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายไงทนายเจมส์ก็มีการบอกว่าในส่วนของอาญาเนี่ยมันยอมความยังไงได้บ้างเราก็ถามไปอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
โดยคือทนายเจมส์ก็บอกว่าตัวทนายเจมส์เองก็ไม่รู้ว่าเขาจะแจ้งข้อหาอะไรแต่ดูจากบาดแผลหรือว่าบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ใครใครใครทนายเจมส์นี่อยู่ทางดาวพิมพ์ทองหรือว่าอยู่ทางพอช
น่าจะอยู่ฝั่งพอร์ชแม่
อ๋อเหรอ่
ใช เพราะว่าไอ้นี่ไงเรียกหมายเรียกให้ดาวพิมพ์ทองมา
อืม
ก็แสดงว่าพอร์ชต้องไปแจ้ง
เอออ๋อเหรอ
ก็นี่มือพอร์ชไงบอกว่าเนี่ยทนายเจมส์บอกว่ามัน้เป็นข้อมือแบบเอ็นขาดต้องรักษาตัวเกินยี่สิบวันคือคือแบบเนี้ยคือบาดเจ็บสาหัสความผิดเนี้ยมันจะยอมความกันไม่ได้
โอ ย โอ้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสามารถเจรจาได้ทุกช่วงเพื่อจะรับสารภาพบรรเทาความเสียหายแล้วก็ให้ศาลท่านเนี่ยลดหย่อนโทษเอาและคือสุดท้าย
อืม โอ้ย แต่ไปแจ้งความตำรวจไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่
ก็ต้องรออัยการรอรอเซ็นนู่นนี่นั่นกว่าจะเรื่องนี้จะจบก็เป็นปี
เออ นี่ไง นี่ไงทนายเจก็บอกว่าคือสุดท้ายแล้วยังไงเรื่องนี้ก็ต้องไปจบลงที่ศาลก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่ถึงกับต้องพิพากษาให้ติดคุกติดตารางกันเพราะมันสามารถเจรจาได้ทุกช่วงเวลา
มันก็คุยกันดีกว่าลูกเชื่อแม่เถอะอย่าไปทะเลาะกันเลย
เออ
น้องพอสก็ต้องใจเย็นๆเราเป็นเด็กผู้ชาย
อืม อืม
น้องพอสหล่อนะ
อืม
เห็นกระเทยก็หิวหิวน้องพอสอยากกินมากเลยหล่อมาก
ก็มีช่วงหนึ่งที่หล่อมากแล้วก็ไปช่วงหนึ่งที่แบบว่า
หล่อมาก น้องพอสอ้วนขึ้น
อ้วนขึ้นแล้วก็ตอนนี้ผอมลงละ
ผอมลงแล้
มาเล่นฟิตเนสละ
วนะคะเล่นโยคะป่ะ
โอ้ โย
เหมือนโอมอะ
อมเล่นโยคะกัน
โอมเล่นโยคะโอ้โอมเล่นผ้านี่
เล่นอะไรนะ
ผ้า
เล่นโหน่ะเหรอ
ที่เจนนี่เออเจนนี่เล่นน่ะโอ้โหเออ
โหเหรอฟิวอย่างเงี้ยเหรอเออ อะไรท่านี้ไง
เออเฮ้ยแต่ว่าเรื่องนี้พี่เต๋าบอกเลยว่าคุยกันได้นะคะใจเย็นๆค่ะลูก
เออ
คดีของพวกหนูเนี่ยมันเป็นคดีที่เป็นคนเคยรักกันแล้วก็ฟ้องร้องกันเพราะโกรธกันแล้วก็เกลียดกันในชั่วขณะหนึ่ง
อืม
วันหนึ่งที่หนูผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายหนูจะมองว่าเออฉันไม่น่าไปฟ้องเขาเลย
อืม
ฉันไม่น่าไปด่าเขาเลย
อืม
เออเขาก็เคยดีกับฉัน
ครับ
เขาเคยซื้อเขาเคยมีความดีกับฉันเยอะแยะมากมาย
ก็คือมีช่วงเวลาที่ดีต่อกันนั่นแหละ
มันต้องนึกถึงช่วงเวลาที่ดีต่อกันจำงานวันเกิดได้ไหมที่เป็นงานวันเกิดน้องดาวพิมพ์ทองแล้วน้องพอสก็ซื้อของไปให้อ่ะ
อืม อ่า
เออเรานึกถึงช่วงเวลาตรงนั้นสิลูก
อืม
นะคะแล้วก็ไก่เกลี่ยพูดคุยกันนะคะนัดทานข้าวกันพูดคุยกันยังไงคดีพวกนี้ถ้าเกิดได้เจอกันพูดคุยกันแล้วก็ห้ามทิฐิซึ่งกันและกันนะคะไปยังไงก็ยังไงก็ถอนฟ้องกันหมดทนายไม่ได้ตังค่ะงานนี้พี่บอกเลย
ครับ อืม
พี่บอกเลยถ้าหนูสองคนได้เจอกันได้พูดคุยกันแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกัน
อืม
ทนายไม่ได้ตังค่ะพี่บอกเลย
แล้วเราก็จะไม่เสียตังค์ให้กับทนายด้วยอืม
ถูกต้องแล้วหนูไม่ต้องเสียเวลาด้วยน้องพอสก็ไปเป็นพระเอกช่องช่องไหนก็ได้เพราะน้องพอสหมดสัญญาช่องเจ็ดแล้วใช่ไหม
ใช่ ครับ ใช่ครับ
น้องดาวก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินไปพี่ว่าตรงนี้จะดีกว่าถาไปนั่งฟ้องกันพี่บอกเลยว่าไร้สาระ
อื้ม อืม
พี่พูดตรงนี้เลยว่าไร้สาระ
มันไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมแม่
กับแค่เอ็นกับแค่การทะเลาะเบาะแว้งกันทุบตีกันคู่รักทุกคนบนโลกใบนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจอเหตุการณ์นี้มาหมด
ครับ
เขายังผ่านมาได้เลยแล้วทำไมหนูสองคนจะผ่านไม่ได้เชื่อพี่อย่าไปฟ้องก็เลยลูกเสียเวลาลูกทำมาหากินดีกว่านะคะ
อืม ครับ เออถูกต้องครับ
นะคะอย่าไปเหมือนน้องโอมนะคะผัวเตะค่ะ
ทำไมอีกอะฮะ เออ
ไปขโมยตังผัว
ไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีผัวและไม่เคยมีเมีย โสดคุณแม่ เป็นโสด เป็นโสดผัวทิ้งเคยได้ยินป่ะความคิดเนี้ยเออ
ไม่เคยเออทำไมผัวทิ้งล่ะ
ไม่พูดร้องเพลงร้องเพลงแต่ไม่เคยมี
หลานได้ยินเหมือนพี่ใช่ไหมผัวทิ้ง
ไม่เป็นเพลงไง
อะแล้วเด็กข้างบ้านที่ไปแอบกินที่แม่มันด่าเธอ
อีกแล้วเหรอมาทุกวันเลยนะภาคนี้มาทุกวันเลยนะเลย
ที่เธอแก้แค้นน่ะ
อะไรนะ
ไปแก้แค้นแม่มันน่ะ
ไม่ขอไม่ได้ไม่แก้แค้น
แม่มันเกลียดกระเทยและลูกชายมันเป็นชอบอีโอมแล้วก็ไปแอบเยเย่กันเยเย่มารุโกะกัน
อุ้ ย ตุเรื่องเก่งมาก
อี สาบานมึงสาบานต่อหน้าคุณผู้ช้ม
อุ ยต่อหาบานเลยไม่จริง
มึงจะมายกนิ้วคุณผู้ชม
เห็นไหม
เออเยเย่มารุโกะกันแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยมันสะใจมากได้เยเย่ลูกอีป้าคนนี้เพราะว่าอีป้าคนนี้เกลียดกระเทยสุดท้ายลูกเขาก็มาเยเย่มารุโกะมัน
ไม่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จริงไม่จริงนะฮะ
อย่าโกหกโอมเรา
เออ
เราอย่าทำตัวปลอมเราต้องเปิดเผยธาตุแท้ของเรา เชื่อแม่
เชื่อเออเชื่อ
อ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวก็ต้องเชื่ออีกเรื่องหนึ่งนะก็คือโซโซโนพลัสนะคุณผู้ชมนะแม่ทำให้ลูกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งดีๆแน่นอนเขาคงไม่เอายาเบื่อยาไม่ดีมาให้ลูกเขาทานหรอกค่ะ
ใช่แล้วครับ อ่า อ่า
แม่ทำให้ลูกแล้วแม่ก็ทานเองด้วยแล้วผลสุดท้ายเนี่ยน้ำหนักเขาลงกันทั้งสองคนแม่ลูกพี่ขวัญก็ไขมันพอกตับอาการดีขึ้นน้องต่อนี้เห็นชัดมากเลยจากคนร้อยกว่าโลหรือหกสิบโลนะฮะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็สุขภาพดีขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นจริงๆแล้วตอนเขาอ้วนเขาก็น่ารักนะคะตัวเขาอย่างนี้เลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เขาตัวแค่นี้แล้วนะคะ
อ่าไม่ถึงหกสิบใช่ไหม
ก็จะ ไม่ถึง
เออ
มันร้อยเกือบร้อยแปดสิบอ่ะนะคะ
โอ้ ลดเยอะเลย
สองแม่ลูกคิดกันตัวนี้เนี่ยขายดีในยุโรปนะคะที่อังกฤษเขาสั่งซื้อไปเพราะเขากินเนยนมแล้วเขาอ้วนกันง่ายเขาสั่งซื้อโซโซโนกันไปนะฮะแล้วก็วันนี้เขาเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วก็ปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วมันมันดีกว่าเดิมถึงคูณสองก็คือโซโซโนพลัส
ครับ ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ่ะจัดไปเลยกับโปรโมชั่นวันนี้นะคุณผู้ชมฮะหนึ่งกล่องเนี่ยมีสามสิบแคปซูลนะถ้าเราไปดูเนี่ยราคาจริงๆเนี่ยนะฮะข้างกล่องเนี่ยหนึ่งกล่องอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะแม่แต่เราไม่ขายนะฮะเราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่หนึ่งกล่องเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้อยากจะได้เป็นเซตเป็นชุดไปเลยเป็นคอร์สทวงหุ่นสวยนะฮะ
คุ้มกว่า
คุ้มกว่านะครับซื้อโซโซโนพลัสเนี่ยนะฮะสามกล่องเราแถมให้อีกหนึ่งกล่องซื้อสามแถมหนึ่งราคาเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทราคาเดิมเกือบหมื่นนะแต่เราให้ราคาเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทซื้อสามแถมหนึ่งนะฮะ
ใช่
ก็ก็แน่นอนว่า พี่ขวัญเองก็มีการค้นพบวิธีลดแบบควบคู่นะฮะกับการปรับอาหารด้วยเคล็ดลับดีๆแบบนี้ทริคดีๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะฮะต้องไปปรึกษาพี่ขวัญได้เลยที่
ฮะ ฮะ
ไลน์ แอดด้านล่างนี้ ไลน์ แอดพิมพ์ at sign และตามด้วย Sosono Thailand หรือว่าเป็นแฟนเพจ Facebook สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ก็ได้ขึ้นหน้าจอให้แบบนี้แล้วไปคุยได้กับ โซโซโนพลัสนะครับ
อ่ะคุณผู้ชมนะรีบไลน์แอดเข้าไปนะคะไปเป็นไลน์เป็นเพื่อนพี่ขวัญนะแล้วคุณผู้ชมสอบถามมาได้เลยนะ
นี่เลยนี่เลย ใช่ครับ
คุณผู้ชมไปต่อรองราคา <laughs> เดี๋ยวขวัญไลน์มาด่ากู
อืม
ต่อรองราคาก็ได้เดี๋ยวพี่ขวัญลดให้หรือเปล่าไม่รู้
อืม
นะคะอ่ะเดี๋ยวอีคิงเซลมันโทรมาด่านะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าอัปเดตข่าวกันต่อครับชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ
subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ